สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ มาพบกับวัตถุมงคลมากมายเลยนะครับ เราเริ่มกันจาก วัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อเป็นอย่างมาก แล้วก็นาทีนี้นี่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ย ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ในบรรดาเครื่องรางทั้งหมดเนี่ย ต้องยกให้มีดหมอเนี่ยถือว่าครอบจักรวาลที่สุดตอนนี้นี่แม้แต่ผู้หญิงก็ยังพกมีดหมอ ของเกจิต่างๆติดกระเป๋าสะพายนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเท่าที่ผมรู้จักเนี่ย ลูกค้าผมเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็จะพกมีดอยู่ในกระเป๋าสะพาย นะครับถือว่าเป็นเครื่องรางอันดับหนึ่ง ไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะครับถ้ามีมีดหมอเล่มเดียวเนี่ยนะครับถอนแก้กันได้หมดนะครับ อย่า อ่าอย่าบอกนะครับว่า คุณใส่มนต์ดำลมเพลลมพัดยาสั่งเนี่ยไม่มีอย่าพูดนะครับเพราะว่าประสบการณ์พวกนี้นี่ เราเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับอย่าปฏิเสธเลยนะครับ ก็ไม่ถึงกับไปต้องงมงายแล้วก็ไป พูดอะไรที่แบบให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเราเพ้อเจ้อนะครับเอาเป็นว่าเราเชื่อก็พอแล้วนะครับของแบบนี้นี่ เจอกันมาหลายรายนะครับแล้วจะเสียใจนะครับบางท่านเนี่ยโดนเสน่ห์ยาแฝงเข้าไปเนี่ยก็จะรู้ตัวนะครับก็ถูกกัดกิน ตับไตไส้พุงจนหมดแล้วนะครับก็คือหลายๆท่านที่โดนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าโดนทำเสน่ห์หรือ ทำของไม่ดีใส่เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะสติฟันเฟืองนั่นเองนะครับโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนปกตินี่ยากเลยนะครับดังนั้นนี่ป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ผู้ที่ชอบเดินทางไปไหนมาไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับไป เที่ยวป่าตั้งแคมป์ นะครับ ไปสถานที่ที่เราไม่รู้จัก ที่ไม่คุ้นเนี่ย สิ่งต่างๆอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นนี่พกมีดหมอไว้นะครับอย่างบางท่านนี่ชอบกางเต็นท์นี่ก็เอาไป กรีดรอบเต็นท์นะครับหรือไม่ก็เอาไปหนุนหัวนอนเนี่ยนะครับหลับสบายเลยนะครับประสบการณ์พวกนี้นี่ผมได้รับฟังมาเยอะจากลูกค้านะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งเรื่องเพื่อจะมา ขายของนะครับของพวกนี้นี่ บางท่านนี่เช่าหากันไปเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ดีๆเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับทุกวันนี้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนที่ผมเมื่อสองปีเนี่ยที่ผมเข้ามาในวงการเนี่ยผมเคยถามเนี่ยอยู่ประมาณ นะครับห้านิ้วด้ามงายุคที่เขาเล่นหากันเนี่ยแหละครับประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเนี่ยเช่าหาได้นะครับแต่ตอนนี้นี่ต้องมีแสนเจ็ดถึงสองแสนนะครับนี่คือสภาพไม่ค่อยสวยนะครับถ้าแบบสวยที่ประกวดเนี่ยต้องมีสองแสนสามแสนเลยนะครับ สาริกาสามกษัตริย์ว่ากันเป็นล้านนะครับ แต่ก็นี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยราคาไปไกล แต่ไม่ไหวนะครับแล้วก็บางท่านนี่บอกเลยว่าเล่นหายากนะครับเช่าหากันค่อนข้างที่จะ ดูยากนะครับ ก็หันมา นี่เลยนะครับแนะนำนะครับมีดหลวงพ่อพัดเนี่ยแท้ดูง่ายสบายตาสบายใจนะครับเช่าหาที่ร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ นะครับ ดูง่ายนะครับและพุทธคุณมีนะครับพุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้นะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าจะไปเทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับเอาเป็นว่ามีพุทธคุณมากเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับมีดสาริกาแปดรอบนะครับ เล่มนี้นี่ผมเป็นคน ฉีกซองเองนะครับดังนั้นนี่ สภาพเดิมไม่ผ่านมือใครเลยนะครับสวยกริบ นะครับหมายเลขแปดสองนะครับสร้างสี่ร้อยเล่มนะครับมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับในความรู้สึกของนักสะสมรุ่นเก่านะครับ ถ้าจะเอาไว้ใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าแปดรอบเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้านหลังฝักทำจากไม้โบสถ์เก่าอายุสองร้อยสามสิบกว่าปีนะครับสร้างสี่ร้อยเล่มเท่านั้นนะครับใบเป็นเหล็กน้ำพีกับมวลสารอีกเก้าอย่างเก้ามงคลนะครับ นี่นะครับอีกสามเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับมีดพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรก ปีหกหนึ่งนะครับถือว่าเป็น มีดสาริกา ที่สร้างชื่อ มากๆนะครับ มีรุ่นนี้แล้วนี่ไม่ต้องมีรุ่นไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมผมก็พกรุ่นนี้ติดตัวเป็นประจำนะครับ เจอเมื่อไหร่เนี่ยเช่าหาเก็บไว้ทันทีนะครับไม่ซีเรียสว่าจะปล่อยได้ไหมแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยอยู่นานนะครับ บางจังหวะเนี่ย หากันว่าครึ่งปีนี่ก็ยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับบางจังหวะเข้ามาแบบนี้นี่อดใจไม่ไหวนะครับเก็บไปก่อนเลยนะครับสามเล่มนะครับตอนนี้ ใครที่สนใจนะครับสภาพ ถือว่าโอเค นะครับ เอาแบบสวยกริบนางฟ้าเราก็มีนะครับก็ต้องแข่งราคากันหน่อยแต่ถ้าแบบ สภาพแบบนี้นี่ถือว่าเป็นสภาพทั่วไปนะครับที่พบเจอ นะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับประสบการณ์เยอะมากนะครับผมเองผมก็ไว้ใจรุ่นนี้ในการพกติดตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับตะกรุดไตรมาสปีหกสิบอันนี้ไม่ต้องบรรยายมากเลยนะครับเป็นตะกรุดที่หายากมากๆตั้งแต่เล่นหามานี่ดอกนี้เป็นดอกแรกที่ได้จับได้สัมผัสนะครับแล้วก็สภาพสวยกริบนะครับผมนี่จับโคตรระวังนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้มีร่องรอยการสึกหรอนะครับเนี่ยคราบตะกั่ว เดิมๆเนี่ยผมไม่ได้ปัดออกเลยนะครับก็จะมีโค้ดแล้วก็ นะครับมีโค้ดไตรมาสแล้วก็โค้ด พอพานในดอกบัวเป็นโค้ดตัวเดียวกับมีดไตรมาสนะครับนี่นะครับข้างในตะกรุด ขนาดสี่นิ้วครับเป็นตะกรุดโทนนะครับ นะครับ สร้างเพียงเก้าสิบหกดอกเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็น นะครับวัตถุมงคลที่หายากสุดก็คือ พระกิ่งจักรพรรดิรุ่นแรกเสาห้าปีหกสิบนะครับจำนวนการสร้างน้อยครับเพียงสองร้อยห้าองค์เท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดตัวพระตรงนี้นะครับเป็นโค้ดตัวเดียวกับที่ต่ออยู่ในมีด เสาห้านะครับ ข้างล่างก็จะมีหมายเลขนะครับแล้วก็มีรอยจาน นะครับ หล่อมาจากเนื้อทองระฆัง นะครับหนึ่งใบนะครับเป็นระฆังเก่าอายุหลายปีมากๆนะครับพระอาจารย์สมศักดิ์เอามาถวาย นะครับ ซึ่งประสบการณ์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีผู้เห็นเหตุการณ์นะครับก็คือหมาของหลวงพ่อที่อยู่ที่วัดเนี่ยนะครับ ชื่อเจ้าช้างนะครับ งับเต็มคาราเบลนะครับแต่ไม่เข้าครับก็รุ่นนี้แหละครับอ่าเรียกว่าประสบการณ์เยอะมากนะครับ แต่ทีนี้ก็จะเป็นนะครับ ของดีนะครับปลัดขิกไม้รอดคุก หรือไม้รอดทุกข์นะครับเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้นไม้อาถรรพ์ นะครับเชื่อกันว่านะครับ พกวัตถุมงคลนี้นี่ ในเรื่องของคดีความหรืออะไรพวกนี้นี่จะแคล้วคลาด เสมอนะครับ เป็นไม้ที่อยู่ในเรือนจำนะครับที่ รอดออกมานะครับเขาเลยเรียกว่าไม้รอดคุกนะครับหรือไม้รอดทุกข์นะครับเป็นวัตถุมงคลแปดรอบนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยสองร้อย หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับสองร้อยหนึ่งตัวนะครับ มีเข้ามาสอง ตัวนี้ก็คือเป็นของเก็บสะสมส่วนตัวนะครับแบ่งได้หนึ่งตัวนะครับ ครับใครที่สนใจนะครับแบ่งได้หนึ่งตัวนะครับตัวไหนก็ได้นะครับสวยเท่ากัน นะครับหมายเลขมีนะครับ อ่า ก็หมายเลขอะไรบ้างกันเดี๋ยวใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามนะครับเป็น ปลัดขิกไม้รอดทุกข์หรือไม้รอดคุกนั่นเอง นะครับ ส่วน ใครที่หาพญาเหล็กฐานรุ่นแรกไม่ได้นะครับอยากจะใช้ของดี นะครับ ก็แนะนำนะครับ ฉลองระฆังพีสามเนี่ยไว้ใจได้นะครับประสบการณ์เยอะนะครับ เรามีทุกขนาดเลยครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับทักสอบถามมาได้นะครับ จะเป็นวัตถุมงคลแปดรอบเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหล่อปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับแปดรอบเก้ามงคลเนื้อมหาชนวนแบบนี้นี่สร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับมีหมายเลขนะครับ ส่วนเนื้อสำริดพระบูชาเก่า นะครับ สร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์ก็มีมาแบ่งปันนะครับกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับหายากมากๆนะครับหรือจะเป็นสุดยอดเหรียญนะครับถ้าถ้าจะถามว่าผมชอบเหรียญรุ่นไหนมากที่สุดผมบอกเลยว่าผมผมชอบรุ่นนี้นะครับเหรียญหอฉันปีห้าเก้า อายุเก้าสิบห้าปีนะครับ ปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับด้านหลังนี่เป็นยันครูประจำตัวของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านสักยันหนุมานไว้ที่แขนนะครับ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับรุ่นนี้นี่ เยอะมากๆนะครับผมเองเนี่ยผมชอบผมเก็บไว้เยอะนะครับ ดังนั้นนี่ ถ้าจะแบ่งปันก็เกินมานะครับผมก็จะแบ่งปันให้นะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วนี่ไปถามหาที่ผมนี่ผมไม่แบ่งนะครับผมเก็บนะครับ ดังนั้นนี่ได้เข้ามาก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับกล่องเดิมนะครับหรือจะเป็น เหรียญเสมาแปดรอบนะครับรุ่นนี้นี่สร้างแต่ปีห้าแปดนะครับปลุกเสกปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ สามปีนะครับเป็นรุ่นที่ อยู่ในคอเซียนใหญ่ หลายๆท่านเลยครับประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่เข้าไปปลุกเสกในพระมหาวิหารพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งนานๆทีจะ มีการเข้าไปปลุกเสกได้นะครับดังนั้นนี่รุ่นนี้นี่เข้าพิธีด้วยแล้วก็รวมทั้งพิธีเสาห้าปีศูนย์นะครับเลิกพญาวันนะครับ เป็นเลิกเสาห้าตัวผู้ด้วยนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับหมายเลขหนึ่งสามห้าแปดนะครับเนื้ออัลปาก้าแบบนี้นี่สร้างเพียง สองพัน องค์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญทองแดงเนี่ย หนึ่งพัน องค์นะครับดังนั้นนี่ ผิวกระจกสวยๆเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับ หรือจะเป็นนี่นะครับ รุ่น นะครับบารมีร้อยปีนะครับรุ่นนี้นี่ ไปอยู่เมืองนอกส่วนใหญ่เลยนะครับเยอะเลยนะครับชาวต่างชาติชอบนะครับ ดังนั้นนี่กล่องเดิมแบบนี้เพื่อนๆสนใจไหมนะครับราคาไม่แรง นะครับ เป็นทองแดงลงยา จีวรนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับหรือจะเป็นนะครับ เหรียญไข่ปลาอันนี้เป็นย้อนยุครุ่นแรกนะครับ ก็จะมีความคล้ายรุ่นแรกปีสามห้านะครับแต่นี่เป็นย้อนยุคนะครับเพื่อนกล่องเดิมนะครับปลุกเสกไปเมื่อปีหกห้านั่นแหละครับพิธีใหญ่ นะครับ เป็นเนื้อทองแดงก็มีมาแบ่งปันหนึ่งเหรียญนะครับ หรือจะเป็นนี่เลยนะครับมีดหมอเทพศาสตราขนาดเจ็ดนิ้วด้ามกระดูกนะครับมีมาแบ่งปันสองเล่มนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นลายน่องสิง สวยงามเลยนะครับเป็นลายต่อของช่างธนชัยนะครับช่างธนชัยท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของการตอกลายหน้าเกี้ยวได้สวยงามแต่น่องสิงเนี่ยก็สวยงาม ไม่แพ้กันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับน่องสิงของช่างท่านอื่น แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างน้อยนั่นเองนะครับสร้างไม่ค่อยเยอะนะครับน่องสิงไม่ค่อยเจอ นะครับ ฝัก ทำจากไม้ตะลาลังกาอายุเกือบเกือบร้อยปีเลยนะครับเพื่อน อ่านี่นะครับ เป็น นาเกี้ยวที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าสวยงามยังไงก็อ่านะครับเพื่อนๆชมเลยนะครับเนี่ย เป็นมีดปีหกสี่นะครับต่อโค้ดพัดร้อยชัดเจนนะครับเรื่องแท้นี่ไม่ต้องห่วงครับเก๊คือสองเท่าอย่างเดียวเลยนะครับ ดูง่ายนะครับวัตถุมงคลที่เช่าหาจากที่ร้านเนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความ แท้นี่แท้แน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ทักสอบถามมาเช่าหากันได้นะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาพิจิตรคุณนั่นเอง นะครับ เนี่ยผมวางไม่หมดนะครับวัตถุมงคลที่ร้านนี่เยอะมากๆเลยเพื่อนๆสามารถที่จะทักสอบถามมาได้นะครับดูคลิปเก่าๆก็ได้ครับแคปมาเลยสอบถามกันมานะครับ อ่าอย่าง วัตถุมงคลเล่มนี้นี่ก็ถือว่าหายากนะครับนั่นก็คือมีดปีหกสิบนะครับ ด้านนี้เป็นเขี้ยวหมูป่านะครับก็ลองคิดดูนะครับว่าเขี้ยวหมูขนาดนี้ตัวหมูจะขนาดไหนอายุเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ผมก็ไม่สนับสนุนการ เอาซากสัตว์มา มาทำเป็นด้ามมีดนะครับแต่รุ่นนี้นี่ทางวัดไม่ได้จัดสร้าง โดยตรงนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแหละครับนำ มาสร้างแล้วก็ถวาย นะครับเพื่อให้ หลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับเอาไป ใส่ตู้ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาเพื่อจะนำเงินเข้าวัดนะครับ แล้วเขี้ยวหมูแบบนี้ก็คือเอามาแกะเป็นรูปพญานาคนะครับได้สวยงามเข้มขลังนะครับอ่อนช้อยงดงามเลยนะครับ เป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับสร้าง รวมกันแล้วอยู่ไม่กี่เล่มนะครับเพราะว่าซากสัตว์ ป่าพวกนี้นี่หายากนะครับ และที่สำคัญนะครับเราจะเจอแต่ ฝักที่เป็นไม้นะครับแต่ถ้าฝักกระดูกแบบนี้นี่ก็โอ้โห นี่ก็ถือว่าเล่มแรกเลยนะครับที่ผ่านมือนะครับ ก็ยิ่งจะหายากไปใหญ่อีกนะครับส่วนราคาก็ นะครับแบ่งปันได้นะครับเป็นราคาที่ เล่มนี้นี่ของเพื่อนฝากมานะครับคนนี้นี่เขา มีของเก่าของหลวงพ่อเนี่ยเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้เราก็จะแลกเปลี่ยนสตอรี่กันนะครับ เขาก็จะหนัด หลายๆอย่างในเรื่องของประวัติหรือวัตถุมงคลเก่าส่วนผมนี่ผมก็จะ เก่งในเรื่องของการดูเก๊แท้อะไรประมาณนี้ก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันแล้วก็ศึกษาร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนเป็นอาจารย์ได้เลยนะครับหลายๆท่านเลยนะครับที่ให้ความรู้ผมก็อาศัยว่าศึกษาอย่างจริงจังนะครับดังนั้นนี่ผมถึง มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะผมศึกษาเนี่ยครับแต่ ที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้นะครับก็คือบารมีของหลวงพ่อนั่นเองนะครับถ้าไม่มีบารมีของหลวงพ่อเนี่ยผมจะไม่มีทางได้พบเจอสิ่งดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนเล่มสุดท้ายที่จะนำเสนอก็เป็น กันภัยปีหกสอง นะครับถือว่าเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นที่สอง นะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับด้านฝักทำจากไม้กุฏิหลังเก่า หลวงปู่เทศวัดทะเลนะครับซึ่งหลวงปู่เทศวัดทะเลก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอนะครับก่อนที่ หลวงพ่อเดิมจะถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่ออีกที นะครับดังนั้นนี่ มีความเกี่ยวพันกับ ต้นตำรับเลยนะครับเนี่ยดามและฝักเนี่ย แล้วก็สร้างน้อยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นของดีแล้วแหละนะครับปัจจุบันนี้หายากมากๆแล้วนะครับ สนใจรายการไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายามจะลองไลฟ์สดดูนะครับถ้ามีเวลานะครับทุกวันอาทิตย์ นะครับ ก็อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับสัก ไม่เกินชั่วโมงนะครับพูดคุยกันใครมีอะไรอยากจะถามก็สามารถที่แชท ถามได้นะครับผมนี่อยากจะให้ความรู้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้ถามโดยตรงนะครับ ก็ยังไงเนี่ยบางที่อาจจะไลฟ์ได้ไม่ได้อะไรยังไงนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับจะพยายามทำนะครับพยายามจะมาพบปะพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจรายการไหนก็ แคปหน้าจอทักสอบถามมาได้ นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน